อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมวันนี้พ่อแขกข่าวสดนะครับอยู่กับเบิร์ดครับผมแล้วก็สาวสวยอีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ม่านมุก Sweat สิบหก ค่ะ
อ่าอ่าแต่ว่าวันนี้
ค่ะ
มาคนเดียว
ใช่แล้ว
เป็นยังไงคะทำไมถึงต้องมาคนเดียวเอ่ย
เพราะว่าวันนี้นะคะ ม่านมุกจะมาโปรโมทซิงเกิลเดี่ยวค่ะพี่เบิร์ดก็คือเป็นซิงเกิลครั้งแรกของม่านมุกเลยที่ออกมาร้องเพลงคนเดียวค่ะ
อืม อ่า
กับเพลงที่มีชื่อว่าคิดสิมุกนั่นเองค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นคนเดียวได้นี่ก็เห็นเห็นว่าก็ต้องมีกระบวนการคัดสรรคัดเลือกมาเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าอ่าซิงเกิลนี้เนี่ยมาจากโปรเจกต์เมื่อปีที่แล้วค่ะเป็นกิจกรรม
อืม อือหือ
My Oshi Mem ค่ะ ที่ให้อ่าแฟนๆเนี่ยโหวตเข้ามา
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครได้อันดับที่หนึ่งในการโหวตครั้งนั้น
อ่า
จะมีโอกาสได้ออกซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งม่านมุกเนี่ยก็ได้ที่หนึ่งมาก็เลย
เรานี่เอง
มีโอกาสได้ออกซิงเกิลนี้นี่แหละใช่ค่ะ
อืมครับผมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
คิดสิมุกค่ะ
ทำไมต้องเป็นคิดสิมุกคะ
เพราะว่าเนื้อหาเพลงเขาจะพูดถึงการที่เราแอบชอบใครสักคนหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
รู้สึกเขินอายมากๆ ไม่รู้จะทำยังไงดี แต่ว่าเฮ้ยแบบอยากให้เขาสนใจเราคิดสิคิดสิต้องทำยังไงนะคิดสิมุกใช่
อือหือ อ่า อ่าแนวเพลงเป็นยังไงเอ่ยสำหรับเพลงนี้
ประมาณนั้นค่ะ แนวเพลงก็จะเป็นเพลงน่ารักน่ารักค่ะฟังง่ายมากๆเลยนะคะก็จะเป็นเพลงที่คิดว่าหลากหลายคนน่าจะชื่นชอบกันเพราะว่าดนตรีมันจะฟังสบายๆ
ครับผม อืมอืม อืม
เหมือนแบบว่าสามารถจะไปเปิดในร้านกาแฟได้
อ่า
แบบนั่งฟังแบบชิลๆได้อะไรอย่างงี้เพลินๆเพลินๆใช่ค่ะ
เพลินๆเนาะแบบนั้น สำหรับเพลงนี้มีส่วนร่วมยังไงบ้างไหมคะ
ในเพลงนี้มีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่อ่าตั้งแต่เรื่องของคอนเซปต์เพลงเลยก็คือเราได้เกียรติทางคุณบอยกฤษยพงศ์ค่ะ
อือหือ อืม ครับผม
ใช่ก็มีพี่บอยเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการเขียนเพลงด้วยแล้วก็ทั้งเนื้อร้องทำนองแล้วก็การ
อ่า
produce เพลงค่ะใช่ก็เหมือนมุกกับพี่บอยก็ต้องคุยเรื่องของคอนเซปต์กันว่า
อ่าฮะ คุยกันมากขึ้นเนาะแบบนั้น
ใช่อยากให้คอนเซปต์เป็นแบบไหนอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อืม
รวมถึงอ่าเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเอ็ม
อือหือ
วี นะคะ แล้วก็ท่าเต้นด้วยไฮไลท์เลยก็คือท่าเต้นเนี่ยมุกก็ไปทาบทามน้องในวง
อืมอืม
น้องแอน Sweat สิบหก ค่ะ เป็นกัปตันวงมาคิดท่าเต้นให้ในเพลงนี้ด้วยค่ะ
อืม อ๋อมีน้องๆในวงมาช่วยด้วย
ใช่ก็คือเป็นการทำงานแบบครอบครัวจริง
อืมแต่ว่าอย่างอย่างที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้
ๆ ค่ะ
เหมือนทำเองอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเลย
อืม ใช่
ทำไมเราถึงเราต้องลงไปทำอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้คะ
อ๋อ เพราะว่าหนูกับทางทีมผู้ใหญ่อะค่ะ
อืม
อยากให้เพลงนี้เนี่ยอ่าออกมาแล้วเป็นตัวม่านมุกมากที่สุดเพราะว่า
อืม ตัวเรามากที่สุดเนาะอืม
ใช่ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าอ่าการโหวตจากแฟนคลับด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีพวกเขาเหล่านี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากทำให้อ่าแฟนๆภูมิใจด้วย
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบกันค่ะ
อืม อืม มันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ของเมื่อปีที่แล้วแล้วก็กว่าจะมาสำเร็จเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ นาน <laughs> นานมากนานมากค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะในเอ่อกระบวนการในขั้นตอนในการทำมันไล่เรียงมาจากอะไรบ้าง
อืมก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็พอทราบนะคะว่าอ่าได้ที่หนึ่งแล้วก็จะมีโอกาสได้ออกซิงเกิลเดี่ยวก็ต้อง
อืม อืม อืม
เริ่มเริ่มในเรื่องของการคิดคอนเซปต์ก่อนว่าอยากให้คอนเซปต์เป็นเพลงแบบไหนแล้วก็
อืม อืม
อยากให้เนื้อเพลงเล่าถึงอะไรแล้วก็
อืม
ถ้าเต้นก็ต้องผ่านการซ้อมค่ะแล้วก็เพลงก็คือปกติเนี่ยมุกร้องเพลงเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ
อืม ใช
ก็เป็น่ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยแบบว่ายากหน่อยกับการที่จะต้องออกมาร้องเพลงคนเดียวมันก็จะตื่นเต้นแล้วมันก็
อืม อืม
มุกว่ามันยากกว่าการทำงานแบบวงเพราะว่า
อืม
ปกติมุกอะแรปไม่เก่งแต่ว่า
อืมอ้าวในเพลงนี้มี
ในเพลงนี้เนี่ยมีท่อนแรปด้วย
อ่า
ใช่ก็เลยต้องฝึกฝนเยอะหน่อยค่ะแล้วก็อ่าก็เรื่องของการทำงานด้วยแล้วก็
อืม อืม
ผนวกกับเรื่องของไวรัสโควิดด้วยในช่วงนั้นทำให้แบบบางทีแบบตารางงานอาจจะเลื่อนๆมา
อืม จะไปซ้อมหรือจะไปเอ่อทำอะไรอั่ดเสียงลงเพลงลงแผ่นอะไรมันก็ยากต้องเลื่อนไปหมดเลยเนาะ
ใช ใช่ก็ลำบากใช่ค่ะ ใช่ก็แบบต้องแบบเว้นระยะห่างก็ต้องมีการคัดกรองมากมายอะไรอย่างนี้
อืม อืมแล้วช่วงโควิดหนูทำอะไรไปบ้างคะ
ช่วงโควิดก็อ่าช่วงที่เขาให้อยู่บ้านก็อยู่บ้านค่ะ
เออ
<laughs> ใช่แล้วก็อ่าจังหวะที่อยู่บ้านเนี่ยก็มีกิจกรรมในบ้านอะไรเงี้ยอย่างเช่นกับการดูซีรีส์แล้วก็มีการดาวน์โหลดแอป
อืม อืม อืมอืม
TikTok อะไรเงี้ยมาเล่นค่ะซึ่งแบบว่าแอป
เออ เออเออ
TikTok ในช่วงนี้เนี่ยมุกก็มี
เออ
challenge ใน TikTok ด้วยกับเพลงคิดสิมุกเนี่ยแหละค่ะ
เออ สำหรับเพลงนี้เนาะเออ
ใช่ค่ะสามารถที่จะไปเล่นกันได้ในแอป TikTok ได้เลยนะคะ
อืมครับผมอ่ะสำหรับเราการที่ทำมาคนเดียวมามาออกมาทำคนเดียวอย่างเงี้ยมันยากหรือมันง่ายหรือมันจะต้องยังไงบ้าง
อืม อืมมุกว่ามัน
อืมมี reference จากใครไหมเป็นที่ปรึกษาไหมอะไรอย่างงี้
ยาก อ่า จริงๆแล้วอ่ะมุกมุกมี
อืม
reference เยอะมากเพราะว่ามุกอะเป็นคนที่ชื่นชอบในการติดตามไอดอลอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ก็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 ดูจากหลายๆคนค่ะจริงๆแล้วมุกก็แบบว่าอย่างถ้าศิลปินไทยก็จะชอบดูพี่อิงค์วรินทร์ใช่ว่าไปดูแบบสไตล์การร้องเพลงเขามาว่าเฮ้ยแบบเวลาเขาร้องเพลงดูเพลงเขาแบบน่าจะ
อ่า หลายๆคน อืม อือหือ อ่า อ่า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  อืม
พอเราพอร้องได้น่าจะสไตล์แบบว่าคล้ายๆกันอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไปหาดูศิลปินเกาหลีบ้าง
อ่าอ่า อ่า อืม
อย่าง ไอ ยู อะไรเงี้ยซึ่งแบบมุกเองก็ชื่นชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม
ก็ลองลองดูหลากหลายค่ะลองแบบศึกษาดูว่าถ้าเกิดถ้าเกิดร้องเพลงคนเดียวจะทำยังไงให้ให้ให้เอาอยู่อะไรเงี้ย
อ่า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  เออเออเออแบบนั้น
ใช่ค่ะก็แบบต้องศึกษาเยอะมากเหมือนกันก็คิดว่ามันยากกว่าการทำงานแบบกลุ่ม
อืม อืมพอ
สำหรับมุกเองนะคะ
พอมันพอมันสำเร็จเป็นเพลงออกมาแล้วทีนี้พูดถึงเออมี
<laughs> ค่ะ
เอ็ม วี
ใช่
อ่าตอนตอนถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
โอ้ถ่ายทำ เอ็ม วี ตอนนั้นเหมือนจะถ่ายถ่ายวันเดียวนะคะแต่ว่าถ่ายตั้งแต่เช้าอ่าถึงเย็นเลยค่ะ
อ่า ก็ใช้พลังทั้งวันแหละเนาะอืม
ใช่ใช้เวลาทั้งวันค่ะก็สนุกดีบรรยากาศการถ่าย
อืม
เอ็ม วี แต่ว่าก็จะเหงาๆตรงที่เราไปคนเดียวอีกแหละแต่ก็มี
<laughs> เพื่อนเพื่อนในวงหายหมด
แต่ก็มีน้องๆ member แบบไปเยี่ยมเยียนนะคะแบบว่าเอ้ยพี่มุกถ่าย
อ่า
เอ็ม วี เหรออ่ะมามาหาสักหน่อยละกันอะไรเงี้ยก็มี
อ่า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  ใช่สิเพราะน้องเขาต้องมาช่วยเราเต้นนี่ <laughs> เออเออ
ใช่ใช่อย่างน้องแอนน่ะก็คือแบบมามาดูท่าเต้นเลยใช่ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วใน
เออ
เอ็ม วี เนี่ยก็จะมี member บางคนแบบมีโอกาสได้แบบ
อืม แวบๆเข้าไป
แบบแบบแวบแบบแวบอะไรอย่างงี้นะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครยังไงต้องรอติดตามใน
อ่า
behind the scene ของ
เรียกว่า
เอ็ม วี นะคะ
เรียกว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวจริงๆด้วย
ใช่ อบอุ่นมากค่ะ
<laughs> อ่าฮะเขาบอกว่าทำพอถ่ายทอดออกมาแล้วตอนนี้เพลง
ค่ะ
on แล้วลงแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่
feedback ที่ได้กลับมา
อ่าสำหรับ feedback นะคะก็แฟนๆก็บอกว่าชอบกันค่ะเขาบอกว่าเพลงฟังง่ายมากแล้วก็ฟังสบายแล้วก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเฮ้ยผมว่าผมฟังได้หลายรอบเลยนะแต่เพลงมันหวานมากนะคะจริงๆแล้วแบบอย่างแฟนๆก็จะแบบเป็นแบบคุณผู้ชายซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกผมฟังได้หลายรอบมากเลยโอ้โหเพลงแบบผมชอบมากมันแบบมันเหมือนม่านมุกมากๆเลยครับอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่า
อืม อ่า อืม เออ เออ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  เออ อ่า เออ เออ อืม
อ่าตั้งใจทำให้เขาชอบส่วนหนึ่งด้วยแล้วแบบเห็นแฟนๆชื่นชอบกันก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
อืม แฟนๆของเราแฟนคลับทั้งหลายก็ที่ติดตามเราอยู่ก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายนั่นแหละเนาะ
ใช่
เออเขาติดตามกันอยู่
ค่ะ
แล้วเพลงสำหรับเพลงของเราเนี่ยมันเป็นมันจริงๆมันต้องการสื่อว่าเป็น เป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายสื่อถึงกัน
อืม อ่าจริงๆแล้วอ่ะได้ทั้งทุกเพศทุกวัยเลยค่ะเพราะว่าเรื่องของการที่แอบชอบใครสักคนการที่แบบมีใครสักคนให้เราปลื้มอยู่เลยหรือแอบมองอยู่อ่ะ
เออ เออ อืม อืม
มันเป็นเรื่องสากลมากๆก็เกิดได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่แบบชื่นชอบศิลปินอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเอาเพลงของเราเนี่ยไปใช้ได้เหมือนกัน
อืม อืม อ่า
คือคิดว่าการแอบชอบมันพูดยากบางอย่างถ้าเกิดแบบไม่อยากพูดเองก็ให้เพลงของเราแบบไปบอกรักแทนก็ได้
อ่าอ่าอ่า เป็นเพลงเป็นสื่อแบบนี้
ใช่เอาแบบเป็นสื่อนำอะไรอย่างเงี้ยในการที่บอกว่าเอ้ยฉันชอบเธอนะอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อ่า อ่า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  อ่า เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้น้องมุกร้องให้เราฟังสักท่อนหนึ่งนะเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหน่อยหนึ่ง
ได้ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่า
อ่ะพร้อมนะคะทุกคนถ้าเกิดใครลองได้ลองตามด้วยนะคะ อ่ะสามสองหนึ่งแต่กลับตะโกนให้เขา พร้อมโบกมือเราว่ากำลังทักทาย ทั้งทั้งที่ไม่เคยจะรู้จักผู้ชาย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 คนนี้จะทำยังไงดีนะ อยากรู้จักเขาก่อนเดินจากไปที่นี่ และฉันจะพลาดโอกาสที่ดีแสนดีดีดี ค่ะค่ะค่ะคิดคิดสิตอนนี้เลย
เอ
เย้ หนูรู้สึกแบบกล้องมาก
<laughs> ว่า face shield มันอันนี้อยู่เนาะเออแต่ขนาดใส่
ใส่ face shield คือแบบหนู ค่ะ
face shield อยู่เสียงยังน้ำเสียงยังนิ่งอยู่เลย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงโปสเตอร์หน่อยดีกว่าโปสเตอร์มันต้องสดใสขนาดนี้คะเนี่ย
ได้เลยค่ะ โอ้โปสเตอร์สดใสมาก อันนี้ก็จะเป็นชุดคอนเซปต์ใน
อืม
เอ็ม วี นะคะ
อือหือ
ยังไม่ได้เห็นชุดนี้ตอนนี้แต่ว่าใน เอ็ม วี จะได้เห็นแน่นอนค่ะ
อ่า
ก็ ก็เป็นสไตล์น่ารักสดใสตามสไตล์เลยค่ะ
อือหือ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูดีๆ มันจะมีกิมมิคนะคะพี่เบิร์ต
อ่าฮะมีอะไรบ้างเอ่ย
นี่อย่างเช่นแบบว่าอาการติด Post-it แบบเป็นแบบว่า love you แบบว่า
อ๋อ
แอบบอกชอบผ่าน Post-it นะคะ แล้วก็มีจดหมายรัก
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างนี้มีการกดไลค์แบบส่อง ไอ จี ไปกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะแบบเป็นแบบ
อ่า
activity ของคนที่แบบแอบรักทั้งนั้นเลย
แสดงว่า บนนี้มีเขาเรียกอะไรมันมีความหมายทั้งหมดเนาะไม่ใช่ว่าแปะๆสวยๆเฉยๆ
ใช่ ถูกต้องจริงๆแล้วมีความหมายทั้งหมดนะคะ
อ่า อื
ทุกทุกอันเลย
ม
ไม่ว่าจะเป็นแบบไอโปสเตอร์แบบว่าการเล่น เอ็กซ์ โอ เป็นรูปหัวใจอะไรเงี้ยมีความหมายหมดเลยใช่ค่ะ
อ่า โอเค อ่ะจะฟังเต็มๆมันที่ไหนติดตามได้ยังไงกันเอ่ยคะ
<laughs> ค่ะ สามารถติดตามเพลง คิดสิมุก นะคะได้ใน YouTube Channel ของ
อือหือ
Sweat สิบหก ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ชมกันแล้วนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับผม
รวมถึงสตรีมมิ่งต่างๆมากมายค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ แล้วก็กิจกรรมในช่วงนี้ก็จะมีอ่า TikTok Challenge เนาะให้ทุกคนไปติดตามกันได้ใน
อือหือ
TikTok ของ ม่านมุก Sweat สิบหก ได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะพี่เบิร์ดถ้าเกิดว่าสถานการณ์โอเค ตอนนี้เรามีงานมีตด้วย
อ่าฮะ อ่า
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมคิดซิมิตคิดสิมุกค่ะ ก็เดี๋ยววันที่
ครับผม
สอง สิงหาคม ถ้าเกิดว่าใครว่างก็มาเจอกันได้นะคะ
อ่า อ่าก็เรียกว่าติดตามน้องมุกได้แล้วก็ตามกิจกรรมที่น้องเขาบอกมานั่นแหละเนาะครับผมครับโอเคสำหรับวันนี้ห้องรับแขกข่าวสดขอบคุณน้องมุกมากแล้วก็เดี๋ยวมีห้องรับแขกอีกหนึ่งห้องเดี๋ยวเราลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีคร
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขัอบคุณนะคะ
บสวัสดีจ้า